ที่ว่ามันต้องต้มนานกว่านี้วะ ตอนนี้นะครับดูรวนไปหมดนะครับ คลิปนี้ดูทุลักทุเลชิบหาย ดีไป สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้หิวครับก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ว่านึกอยากกินมักกะโรนีกุ้งขึ้นมาก็เลยทำมักกะโรนีกุ้งกินดีกว่า ส่วนผสมมันก็มีหลายอย่างนะครับก็มีมะเขือเทศนะครับมีหอมหัวใหญ่นะครับกระเทียมเขาให้ใส่เป็นกระเทียมสับต้นหอมเนยพริกไทยน้ำตาลแล้วก็ไข่ผมใช้ประมาณ3ฟองอันนี้ก็เป็นกุ้งที่หั่นเตรียมไว้แล้วซอสมะเขือเทศน้ำมันมะกอก ดูเหมือนวุ่นวายดูหลายวัตถุดิบแต่ว่าในการทำก็ไม่ยุ่งยากอีกเช่นเคย ไป ต้มเส้นมักกะโรนีก่อน ใช้เส้นขนาดนี้ น้ำเดือดแล้วนะครับก็ใส่เส้นไป ครับ เส้นนี้ก็จับเวลาไปนะครับ 6-7 นาทีนะครับเอาให้มันนุ่มๆหน่อยจะได้อร่อยๆสุกแล้วล่ะนะครับจะเทน้ำ พักไว้ก่อน มันก็น่าจะอ่อนอยู่นะครับ ก็ยังเหนียวๆอยู่นิดๆ ที่ว่ามันต้องต้มนานกว่านี้วะ เราจะเริ่มวิธีต่อไปนะครับอุดไฟก่อน ใส่น้ำมันไปนิดนึง หอมใหญ่กับมะเขือเทศ ผัดไปให้มันกลิ่นหอมหน่อยเขาใส่อะไรอีกอะ เนย ใส่ไข่ก่อน ครับ ผมก็จะทำการใส่เนย กลิ่นหอมเนย หอมเนยจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ เส้นไปก่อน นะครับแล้วก็ค่อยใส่กุ้งให้กุ้งมันสุกทีหลัง ตอนนี้เส้นที่เราพักไว้นะครับเทน้ำออก ชิบหายละ ก่อนจะใส่เส้นเมื่อกี้นะครับผมว่าต้องใส่ซอสมะเขือเทศไปก่อน ก็ถ้าดูว่าผมคิดว่ามันน่าจะน้อยไปหน่อยนะนิดนึง มะเขือเทศหรือว่าพอวะ ลืมใส่ น้ำมันมะกอก เมื่อกี้ผมก็ลืมใส่น้ำมันมะกอกนะครับที่จะทำให้เส้น มันไม่เหนียวเวลามัน เย็นตัวลงนะครับโอ้ คลิปนี้ดูทุลักทุเลชิบหาย ยีไป ก็คลุกเคล้านะครับให้น้ำมันมะกอกเข้าไปทีนี้ ผมก็ทำการใส่เส้น เชี่ย อย่างเยอะ เดี๋ยวชิบหายละ โอ้โห ปรุงน้ำตาลหน่อย โอ้ยรวนไปหมดคลิปนี้ พริกไทยนะครับ ตอนนี้นะครับดูรวนไปหมดนะครับโอเคเหลืออีก2อย่างสุดท้ายนั่นก็คือใส่กุ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ต้นหอมทีหลังนะครับซึ่งตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว มันเยอะเกินปะวะ ผมจะลองชิมดูก่อน ใส่อีกหน่อย ก็มันจืดไปนะครับนิดนึงน้ำตาลที่เหลือ ใช่ โอ้โห ดูกุ้งครับ มักกะโรนีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับเกี่ยวกับอาหารรสชาติของ อาหารอิตาลีเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นกับรสชาติที่มันควรจะเป็นนะครับ